ครับ สวัสดีครับ พบกับเม๊าท์มอยส์หอยสังข์นะฮะ อี พี เจ็ด นะครับ วันนี้ณที่บ้านมาดามปัดแห่งปัดบ้านผมครับ ก่อนอื่นนะครับอ่าต้องขอโชว์รางวัลก่อนนะครับ รางวัลนี้นะครับได้มาอย่างไรสวยไหมครับ รางวัลกินรีนะฮะกินรีทองคำนะฮะประจำปีนี้สาขาด้านช่วยเหลือสังคมคนและสัตว์นะฮะที่อุ๊บได้มานะครับ นะฮะขอบคุณมากครับสำหรับรางวัลนี้ วันอ่ารู้สึกว่าวันที่มอบรางวัลนะครับ ไม่ได้ไปรับนะครับ เพราะว่าติดภาระอยู่แถวกกอกนะครับ <laughs> ก็เลยให้อ่ามาดามปัดมารับแทนนะครับนี่ฮะรางรางวัลกินรีทองนะฮะ ด้านช่วยเหลือสังคมคนและสัตว์นะครับ มาดามปัดข้างช่วยยาง มาอัปเดตหน่อยเร็วแฟนคลับอยากเห็นมาอัปเดตหน่อย อ่าไม่สบายนะฮะนี่ขนาดนี่นี่นี่หน้าคนไม่สบาย
สวัสดีค่ะ
ดีขึ้นยังครับอ๋ออาการ
ไม่สบายก็ต้องสวยดีดีขึ้นนิดนึงค่ะต้องทานยา
เหรอ ครับเนี่ยเคยได้รางวัลด้วยกันแต่ไม่ได้ไปรับฝากมาดามรับรางวัลกินรีนานแล้วเนาะด้านสังคมคนและสัตว์นะฮะกินยาเยอะๆนะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้ว มีคิวไปต่างจังหวัดอีกไหม
ไม่มีแล้ว
ทำไมครับ งานยุ่ง
ใช่ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ติดภารกิจคิว
พักแล้วตอนนี้พักแล้ว
พักก่อนนะครับ ได้ครับขอบคุณมาดามนะก็อย่าลืมนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ร้านมาดามปัดแห่งปัดบ้านผมนวมินทร์ซอยสองนะครับ เสื้อผ้าชุดสวยๆมีกว่าหมื่นชุดแฟนคลับต่างประเทศและในประเทศมาดูได้นะครับอ่าแล้วก็วันนี้นะครับ เย่ เมื่อเช้าทำบัตรประชาชนแล้ว ทำบัตรประชาชนเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะทำที่เขตบางกะปินะครับ ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เลขท้ายสามตัวบัตรประชาชนพี่อุ๊บ แปดห้าเก้านะครับ เลขสวยมากเป็นเลขมหามงคลนะครับ พี่อุ๊บถึงชอบเลขห้าเก้าเก้าห้ามากๆนะครับ <laughs> อาทิตย์นี้นะครับก็จะมีคิวอัปเดตดังนี้นะครับเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ไปไหว้อ่าไอ้ไข่เจดีย์นะครับ ที่นครศรีธรรมราชกับชาไทยครูชาไทยและยูโรนะครับ บินเช้านะครับวันเสาร์นะครับ บินเช้าเจ็ดโมงครึ่งนะครับ กับวันอาทิตย์ค่ำนะครับก็มีคิว โอ้มีคิวมากมายเลยนะเสาร์อาทิตย์นะครับ ไปทำบุญนะครับ ก็จะนำบุญมาฝาก เอฟ ซี พี่อุ๊บนะครับ ทั้งในประเทศและต่างประเทศเหมือนเดิมนะครับนะฮะอย่าลืมนะครับ ติดตามทางช่องอุ๊บวิริยะชาแนลนะฝากช่องครูชาไทยชาไทยชาแนลด้วยนะครับ อัปเดตกันนะฮะสองวันเสาร์อาทิตย์นี้ และอาทิตย์หน้านะฮะอัปเดตรัวๆเลยจะไปอ่า เขมราชนะฮะบ้านครูชาไทยนะฮะจากนั้นก็อาจจะบินไปหาคุณกิคุณนิวที่กกอกนะครับคิดถึงน้องนิวน้องกินะครับ ก็จะไปดูพื้นที่อ่าโฮมสเตย์กาแฟกกอก ที่จะสร้าง บ้านน้อยหลังน้อยหลังนี้ให้กับพี่อุ๊บนะครับคิดถึงคุณกิคุณนิวมากๆนะครับ เมื่อวานวันเกิดคุณกินะครับ ก็ไม่ได้ไปนะฮะแต่ร่วมอวยพรโอ้ยน้องตั้มน้องตั้มเอาน้ำมาเสิร์ฟอ่ะโชว์หน่อยน้องตั้มนี่น้องตั้มนะฮะแม่บ้านโอ้ยไม่ใช่ผู้ช่วยมาดามปัดค่ะ <laughs> ไม่ใช่แม่บ้านครับขอบคุณอุตส่าห์เอาน้ำมาเสิร์ฟน่ารักจังเลยครับ อืม ครับ อ่า เดี๋ยวพอถ่ายคลิปนี้นะฮะ ก็จะอัพเลยนะฮะ สดๆเลยก็แฟนคลับพี่อุ๊บนะฮะ ที่ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศยังเหนียวแน่นนะฮะ ขอบคุณมากนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องก้าวเดินต่อไปนะฮะ เราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน <laughs> ครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามมาขวางหน้าเราไม่ได้นะครับนะฮะ ตรงนี้ เอ่อ วันนี้เบาๆนะฮะ เวลาเมืองไทยตอนนี้ก็ประมาณ สิบสี่นาฬิกาจุดยี่สิบนาทีได้นะครับ บ่ายสองยี่สิบนาทีนะครับ นะครับ รายงานรายงานตัวกันด้วยนะครับ เอฟ ซี นะครับ ก็เดี๋ยวพอถ่ายเสร็จอัพเลยนะครับ ก็ส่วนไลฟ์สดนะฮะ ก็ตอนประมาณสักสามทุ่มยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น เดี๋ยวจะเรียกครูชาครูชาไทยมาด้วยนะครับนะฮะส่วนวันที่ห้าคิวพี่อุ๊บยังเหมือนเดิมนะครับ ที่งานของดีพี่มายงานโอท็อปนะครับ พี่อุ๊บครูชาไทยนะฮะ แล้วก็ศิลปินในค่ายพี่อุ๊บอีกมากมายนะครับ ส่วนวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ นะครับ ก็จะอยู่ที่อ่าจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ ไปสอนเด็กนะฮะสองวันประมาณ สามสิบ คนนะครับ ส่วนอ่าอุ๊บโมเดลไทยแลนด์ทางกรุงเทพก็ให้ครูเบิร์ตเป็นคนดูแลนะครับ <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็แบ่งๆกันแบ่งๆแบ่งๆคิวกันไป เพื่อให้เด็กทั่วฟ้าเมืองไทยนะ ได้เรียนรู้ได้ประสบการณ์จากครูอุ๊บและครูชาไทย ครูเบิร์ตจากสถาบันอุ๊บโมเดลไทยแลนด์นะครับ คิดว่า
ง่าย
อาทิตย์นี้คงจะมีความสุขอีกนะ พอเวลาได้บินไปต่างจังหวัดตัวเองจะมีความสุขมากนะครับ ความสุขกับ อ่าการที่เราได้ไปถิ่นที่ต่างๆนะฮะเห็นบอกว่า ไปนครศรีธรรมราชครั้งนี้ก็จะมีอ่าเจ้าของโรงแรมติดชายทะเลเป็นสปอนเซอร์ให้พักฟรีนะฮะอาหารฟรีพักฟรีก็ต้องขอบคุณมากขอเออเดี๋ยวต้องขอชื่อฮะจะได้ขอบคุณนะครับ ยังไม่ทราบชื่อ แต่บอกว่าคิวแน่นเลยครับสองวัน ใครอยากจะไปเจอพี่อุ๊บนะฮะวันเสาร์ได้ที่วัดเจดีย์ไอ้ไข่นะครับ น่าจะช่วงบ่ายๆนะครับ ก็มาถ่ายรูปมาเซลฟี่ มาพูดคุยมาทักทายกันได้เลยนะครับสำหรับพี่อุ๊บเองก็จะอ่าเป็นอะไรเป็นเป็นเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะฮะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะฮะก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสให้กับทุกคนมาถ่ายรูปมาเจอกันมาคุยกันได้เลยนะครับ เพราะว่าพี่อุ๊บเองเป็นคนของประชาชนนะฮะเราจะต้อง เป็นคนที่ดีด้วยนะครับ ทั้งกายวาจาและใจนะครับสำหรับตอนนี้ฮะจิตใจดีขึ้นนะครับ ก็ทำงานรัวๆนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เช้ามาวันนี้ได้งานเยอะเลยครับทำบุญตอนเช้าไปจ่ายตลาด อ่าช็อปชิมโชว์แล้วก็มาเมาส์มอยหอยสัง เดี๋ยวเย็นเราก็ไลฟ์สดวันละสี่คลิปเนาะก็เบาๆนะครับ กำลังเตรียมซื้อไมค์ไมค์ลอยนะฮะเรียกอะไรเขาเรียกอะไรนะไมค์ไมค์อ่า wireless ใช่ไหมไร้สายนะครับ ก็กำลังเตรียมอยู่กำลังสั่งจองทางอ่าทางอะไรอะรู้สึกทางทางทางที่เขาขายกันในในในไลน์ในอะไรประมาณนี้นะครับ ในเว็บต่างๆ ก็เดี๋ยวก็จะได้มีเสียงที่ชัดเจนพยายามแล้วเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเครื่องซื้อเครื่องอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ลุยเต็มตัวแล้ว เพราะว่ามีคิวเดินทางไปต่างจังหวัดทุกอาทิตย์เลย เพราะว่าไปต่างจังหวัดเราจะได้สถานที่ใหม่ๆแปลกๆ และเราจะได้เพื่อนใหม่ๆด้วยนะฮะ ก็คิดว่าคนไทยทั้งประเทศปีนี้ปีหน้าจะได้เจอทีมพี่อุ๊บ รัวๆยาวๆต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับทีมนี้ส่วนคนไหนนะฮะที่อยากจะสมัครเรียนจากสถาบันอุ๊บโมเดลไทยแลนด์ก็ยังสมัครได้ตอนนี้ลดราคานะครับ และเราเปิดให้คนที่อยู่ต่างจังหวัดถ้ามีโอกาสที่จะได้เข้าสู่วงการบันเทิง ถ้าพี่อุ๊บไปเจอแล้วเห็นว่าหน่วยก้านดีนะฮะคุณก็มีสิทธิ์ได้เป็นดาราเนี่ยภูมิใจมากรางวัลนี้นะครับ เพราะว่า รางวัลต่างๆที่ได้มานะฮะพี่อุ๊บได้มาจากความสามารถล้วนๆไม่มีการซื้อไม่มีการขายไม่ไม่เอาฮะถ้าบอกว่าอ่าถ้าเวทีไหนที่มีการซื้อกันเยอะเราจะรู้ฮะเราก็จะไม่ไปรับนะฮะเพราะว่าปีหนึ่งจะรับรางวัลไม่กี่รางวัลฮะขอเป็นรางวัลที่ทรงคุณค่าและมีความหมายกับเราและได้มาด้วยจากผลงานจริงๆนะครับตรงนี้ <laughs> นะครับ เอ้ยเป็นไงครับวันนี้ เอฟ ซี ต่างประเทศทำอะไรกันฮะตอนนี้นะครับอ่าเมืองไทยเริ่มเย็นแล้วก็เดี๋ยวเสร็จจากถ่ายคลิปนี้ก็จะอ่ากลับไปหาอาหารให้น้องแมวได้กินกันนะครับนะฮะแล้วก็ตอนเย็นๆค่ำๆเดี๋ยวเรามาไลฟ์สดกันต่อนะครับก็เออขอบคุณอีกทุกกำลังใจทุกความห่วงใยนะฮะสำหรับตรงนี้นะครับกำลังใจยังยังยังดีนะฮะมากๆครับคิวงานก็ยังเหมือนเดิมสำหรับพี่อุ๊บทุกอย่างนะครับคิวงานอะไรยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับไม่มีปัญหาสำหรับคนคนนี้อยู่แล้วนะครับ <laughs> นะครับอาจจะหัวเราะน้อยนะฮะแต่ไม่เป็นไรทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นตัวพี่อุ๊บยังเหมือนเดิมนะครับครับ ก็ ก็คิดถึงกกอกนะ <laughs> คิดถึงบรรยากาศตอนเช้าไปทำบุญเจอ อ่ายายอุ่นเจอย่าอาชินะฮะคุณกิคุณนิวเป็นเจ้าของที่น่ารักมากดูแลพี่อุ๊บอย่างดีเลยนะครับก็ใส่ใจมาส่งมารับนะฮะแล้วก็อำนวยความสะดวกทุกอย่างนะครับ <laughs> นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่กกอกนะฮะกลับมาคิดถึงนะฮะไม่ใช่ไม่คิดถึงนะฮะเพราะว่าเราไปแล้วเราไปสร้าง รอยยิ้มมิตรภาพสิ่งที่ดีๆให้กับทุกๆที่ เวลาไปไหนก็จะผูกพันนะมีความรู้สึกที่ดีงามนะฮะขอบคุณรางวัลกินนารีทองคำด้านช่วยสังคมคนและสัตว์นะฮะสำหรับพี่อุ๊บเองนะฮะก็ขอยึดมั่นว่าเราจะทำความดีตลอดไปนะฮะช่วยทุกคนอยู่แล้วนะครับก็คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้นะครับมีอะไร อ่าอยากจะคุยอะไรกับพี่อุ๊บก็ inbox อ่าคอมเมนต์มาได้เลยนะครับนะฮะสำหรับแฟนคลับที่อยู่เมืองนอกนะครับ ถ้าอยากจะมาเมืองไทยเวลาไหนอยากทานอะไร จะให้พี่อุ๊บพาไปก็ได้เลยยินดีนะครับนะฮะก็ขอให้ทุกคนนะฮะมีความสุขสนุกกับการทำงานในทุกๆวันและอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งสับตะไคร้นะครับพี่อุ๊บยังเป็นพี่อุ๊บเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลงรักทุกคนนะครับ รักตลอดไปขอขอบคุณนะครับ ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ ยืนหน่อยไหมยืนหน่อย ยืนไม่ได้เลย <laughs> เอออ่าอ่าครับ ปิดแล้วนะครับ